เรามา survey ก่อน ตรงนู้นเริ่มมีเด็กๆมาเล่นกันแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลา 3:20
บันไดสูงมาก สูงยังไงอะ
แดดกำลังโอ้โห สบาย
ก็สูงกว่าตัวยาดาแล้วกัน
แดดกำลังสบายสวนน้ำเขาน่าเล่นมากเลยทุกคน แล้วก็ใหม่กริบเลยนะ ตรงสวนน้ำเนี่ยเหมือนเขากำลังแบบเพิ่งทำใหม่อ่ะ
แข่งไม่ได้
เราเดินมานิดเดียวนะคะ ก็ถึงทะเลแล้วจ้าทุกคน แล้วมีลานแบบให้ปั่นจักรยานด้วยนะ คิดว่าเขาน่าจะมีจักรยานให้ด้วย
มีค่ะอยู่ตรงล็อบบี้
ไหนคะ อ๋อมีจักรยานอยู่ตรงล็อบบี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ตรงนี้เป็นทางออกตรงนี้สวยจังเลยค่ะทุกคนค่ะ เด็กๆจ๋า ฮัลโหล
แล้วเราจะเล่นทะเลยังไง
ค่ะเดี๋ยวเราต้องลงไป survey ก่อนนะว่ามันเป็นยังไง
เซเวคืออะไร
อันนี้คือ survey คือเดินสำรวจค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ ก็เป็น
แล้วมีชิงช้าด้วยคุณ
ตรงส่วนที่เราเดินออกมา ก็จะเห็นตรงวิลล่าเราอยู่ตรงนั้น ใกล้มากคือเวลาจองนะคะ แนนก็คือดูแผนผังอะค่ะ เขาก็ดูแล้วว่ามันจะมีแบบวิลล่า2ที่มันอยู่ริมทะเลสุด แนนก็บอกว่าแนนเอาวิลล่าที่อยู่ริมทะเลเลย เพราะว่าจะมาเป็นทริปวันเกิดลูกสาว เขาก็โอเคเลือกให้ แต่ของแนนเนี่ยจะอยู่เป็นชั้น1นะคะ มันก็จะมีห้อง นั่งเล่นด้วยห้องรับแขกนะจริงจัง นี่ ทะเลสวยด้วยทุกคน น้ำสีสวยเลย แล้วก็สงบนะ ตรงนู้นจะเป็นเหมือนเป็นคาเฟ่เขาอะ มีคาเฟ่เขาด้วย มุมถ่ายรูปเยอะมาก อุ๊ย มีชิงช้าด้วยจ้า มีชิงช้าด้วยจ้า ชิงช้าชิงใจนะจ๊ะ นี่เลย เด็กๆก็เล่นชิงช้าริมทะเล โห บรรยากาศแบบ ฟินมาก ซึ่งพนักงานบอกว่า
ไปได้นะ
เย็นนี้นะคะ วันนี้คือจริงๆมันเป็นวันที่ 16 พฤศจิกาเนาะ เพิ่งเลยวันลอยกระทงมาเมื่อวานนี้นะคะ เขาเลยบอกว่าวันนี้จะมีโชว์กระบองไฟด้วย โอ้ โชคดีมากๆเลย เดี๋ยววันนี้จะได้เห็นโชว์กระบองไฟ คิดว่าน่าจะโชว์ตรงนี้ ใกล้ๆกับคาเฟ่
ควันจมูก
แล้วแนนจะไม่ออกไปไหนแล้ว ก็คือตอนเช้ามา แวะรับประทานอาหารอะไรข้างนอกเรียบร้อย แล้วก็ไปดูทิวลิปกันนะคะ ที่ไหนนะลูก Miracle of Natural นะคะ สักอย่าง สวยมาก เสร็จแล้วเราก็เข้ามาที่พักเลย แล้วก็จะอยู่ที่นี่เลยทุกคน ก็คือ แนนจะให้เด็กๆเล่นสวนน้ำนะ ที่ Serene Phla Resort and Restaurant เนี่ย ให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ตอนเย็นก็กินข้าวที่นี่
ไม่ระวัง
ที่คาเฟ่ของเขานะ restaurant ของเขาตรงนี้เขามี เห็นรีวิวบอกว่าอาหารอร่อย เดี๋ยวแนน จะรีวิวให้ฟังว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะ อันนี้พาลูกๆมาเล่น ชิงช้าก่อน วิวดีมากค่ะทุกคนค่ะ นี่เลยเป็นวิวประมาณนี้เลย แล้วก็ กินข้าวเย็นเสร็จก็ดูกระบองไฟใช่ไหม แล้วก็ทำอะไรอีก เดินเล่นนอนครบจบที่เดียว เพราะว่าทริปนี้แนนพาพ่อมาด้วยนะ หลังจากที่พ่อนอนโรงพยาบาลเกือบ2 เดือนทุกคน แล้วก็ น่ากลัวมากเพราะว่าพ่อผ่าตัดสมองไง แล้วก็นอนโรงพยาบาลเกือบ2 เดือน ตอนแรกข้างขวาแบบขยับไม่ได้เลย ตอนแรกก็คิดว่าพ่อจะแบบ จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณหมอที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์คือเก่งมากทุกคน อาจารย์วิทย์นะ ผ่าสมอง2รอบนะ รอบที่2นะหลังจากผ่าแล้วให้ยาฆ่าเชื้อ คุณพ่อกลับมาเดินได้แล้วก็คืออย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะพูดได้อะไรได้ปกติแล้วก็ แขนขาก็คือมีแรงแต่ก็จะมีแบบว่าต้องดูแลนะมียารับประทานต่อเนื่องแล้วก็ มีหลายๆอย่างที่ต้องดูแลก็คือแบบเวลาเดินนานๆหรือว่ายืนนานๆอะไรเงี้ยอาจจะเวียนหัวก็เป็นธรรมดานะคนผ่าตัดสมองเนาะก็เป็นไปได้อันนี้เราไปถึงไหนแล้วนะเรามาถึงรีวิวแล้วก็พาพ่อมา เที่ยวใช่ไหมคะนี่เลยก็เป็นตรงจุดนี้ที่แนนรู้สึกว่ามันโอเคเลยนะมันไม่พลุกพล่านนะแล้วที่นี่ก็คือสงบทุกคนเพราะว่า พัทยาคนก็คือจะพลุกพล่านกว่านี้เอาจริงแต่ว่าร้านพวกร้านอาหารอะไรอะตามพัทยาอะไรมันจะหารับประทานได้ง่ายกว่าที่นี่ก็จะมีเป็นจุดแหล่งเฉพาะของเขานะที่ระยองเนี่ย
แม่จ๋า
แล้วก็
ไปเปลี่ยนที่เตียง
อ้าวจะไปเล่นแล้วค่ะเด็กๆจะไปเล่น สวนน้ำแล้วเดี๋ยวจะพาไปแต่คิดว่า แต่วันนี้ขอให้ฝนไม่ตกอะฝนไม่ตกจริงแต่แดดก็คือแรงแรงจริง คน เด็กๆคะ มาทำหน้าปกคลิปก่อนนะเดี๋ยวนะ เอาแว่นไว้ก่อนนะคะต้องทำแบบว่า อย่างนี้เลยเป็นแบบ
ทุกคนหนูใส่แว่นซ้อนชั้น
โอ้ใส่เป็นสองชั้น สวยไหม สวยยัง เอาแม่จ๋ายังไม่ได้เล่นชิงช้าเลยอะ
แล้ว
เด็กๆช่วยถือให้แม่จ๋าหน่อยได้ไหมคะ เอาแม่จ๋าเล่นชิงช้าก่อนนะ จะชนไหมให้ไม่เห็นทะเลเลยที่รักเห็นแต่ทรายค่ะ
แรง
ช่างก็ เล่นชิงช้าก่อนนะทุกคน ว่าเดี๋ยวลูก
ให้แรงๆเลย
โอ๊ย
นี่มันเบาเกิน
เดี๋ยวลูกจะลงน้ำแล้วค่ะ
แรงกว่านี้
น่ากลัวมากมีคนยืนสั่งการแรงกว่านี้
แรงอีก แรงให้เชือกหลุดเลย
น่ากลัวมาก
แรงให้เชือกหลุดเลย
ทุกคนบรรยากาศโอ้เวียนหัว เมารถอุ้ยเดี๋ยวไปชิงช้าตรงนู้นอีกที่หนึ่งทุกคน
เมา นี่คือรถ
มีมันเมารถแล้วมันอุ้ยนี่ผักบุ้งทะเลเปล่า
ไปเก็บไหม
เนี่ยผักบุ้งทะเลทุกคน
ทุกคนเก็บไหม
เนี่ยมันมีดอกด้วยอุ้ยมีดอกด้วยมีดอกสีม่วง
กินไหม
นี่ตรงนี้เป็นดงผักบุ้งทะเลเยอะมาก
ทุกคนหนูคันขา
ไปเราต้องเดินแบบอย่างนี้
นี่คือสายเข้าเขา
ทุกคนและทรายอ่ะเล่นทรายได้เลยนะคือทรายก็คือละเอียด ที่ หน้ารีสอร์ท โอ้โหเป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนี่ดูดู ทั้งหาดจะมีแต่เรา และเรา ลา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 จ๋า
ลงไปกัน
ขาลงไปเนี่ยต้องถอดรองเท้านะถอดรองเท้าไว้ตรงนี้
ขอ ลงไปเกาะแก่งนิดนึงก่อนเรียมาเร็ว
โอเค ลา ลาลา
เรีย
อุ๊ยทรายละเอียดมาก ทุกคนทรายละเอียดมากดียามาเร็ว อุ้ยดูดิดูดิดูดิ อย่าดาอย่าดาดูทรายสิลูกละเอียดไหม ละเอียดเนาะ อุ้ย ทรายละเอียดดีมากทุกคน สะอาดเนี่ยเห็นไหม
ไม่มีขยะเลย
หาดพลานะ ที่ Serene Phla Resort and Restaurant โอ้แล้วไม่มีคนเลยทุกคน <laughs> เหมาหาดค่ะ
ไม่ใหญ่ทำไมมันไม่มีที่กั้นอ่ะ
ฟินเวอร์อาจ๋า
มันไม่มีที่กั้น
ก็คือเขาไม่ให้ออกไปลึกลูกเราก็อยู่แต่ริมอ๋อเคยแบบไปโรงแรมที่พัทยาแล้วเขาจะมีแบบเป็นเหมือน ที่กั้นอะว่าแบบห้ามออกเกินเขตไหนแต่ตรงเนี้ยคือมันไม่มีที่กั้นแต่ว่าเราก็คือจะไม่ออก เกินเขตไกลทุกคนเพราะว่าคลื่นก็มี ซัดๆอยู่ เด็กๆจ๋าฮัลโหล กำลังมันอยู่ อุ้ยทรายละเอียดลียาชอบแน่เลย ใช่ไหม พาเราเดินเล่นตรงนี้ดีกว่า ฟินเวอร์ทุกคนปะ เด็กๆนู่นนู่นนู่น Blue Beach นี่ไงตรงนี้เป็นคาเฟ่เขา ถึง Blue Beach ก็คือหน้าโรงแรม หน้ารีสอร์ท ว้าว น้ำทะเลที่นี่เค็มไหมลูกเด็กๆเรา
ยังไม่ได้กินเลย
<laughs> ยังไม่ได้กินเลย น้ำทะเลไม่ได้กินเลยอ๋อมีสวนสนุกตรงนู้นด้วย มีสไลเดอร์บกตรงนู้นด้วย
สนามเด็กเล่นเหรอ
ใช่
อ้าวทำไมแม่บอกว่าไม่มี
แม่ไม่ทราบอะค่ะ
ไหนอะ
นี่ตรงนี้เป็นชิงช้าคู่ทุกคน น่าเล่นมากเลย เสียดายของเล่นทรายรอบที่แล้วไปพัทยาแล้วก็ลืมยกกลับมาทั้งถังเลย เพิ่งรู้ตัวเมื่อเช้านี้ ว่าอ้าวของเล่นทรายไม่เอากลับมา จะใช้อีกทีไม่มีของเล่นทรายจ้ะ เดี๋ยวนะ ทุกคนคือแบบ ความฟินจริงอ่ะ มันดีมากเลยอ่ะ นี่นี่นี่ Blue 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 Beach แล้วน้ำทะเลเรามองตรงนี้มันเป็นแบบสีฟ้าฟ้า แบบมีความเขียวน้ำทะเลแบบสวยอ่ะ คือแต่ว่าอยู่ในคลิปอ่ะมันอาจจะไม่เห็นสีจริงอ่ะ แต่สีจริงเขาทะเลสะอาดมากเลยทุกคน สวยงามเดี๋ยวเราถ่ายรูปให้ดู เด็กๆทำอะไรกันคะ
ถุงแล้วลูกค่ะ
เหรอคะ
เดี๋ยวก่อนนะเอาไปยกก่อน
เด็กๆยิ้มให้หน่อยค่ะ1 2 3โอเค happy ไหมคะ
นี่ค่ะ
วิวก็คือ คือแบบไกลสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะทุกคน เห็นภูเขาตรงนู้นด้วย แพลน360องศาให้ดูนะ <laughs> โอ้ ยาดาเลียยิ้มหน่อยค่ะ ยาดาเลีย 1 2 3 <laughs> โดนอะไรลูก
มันโดนลุม ออกไปเลยเจ้าดิเลย
ที่นี่ดีเนาะเราไม่ต้องไปไหนไกลเลย ครบจบที่เดียว
คนโดนปัญหานี่
ทรายละเอียดมากเลยทุกคนดูสิ ทรายแบบ
ทำไมเนี่ย
เด็กๆทำอะไรกันอยู่คะ
กำลังสร้างปราสาททราย
เหรอคะ เมื่อกี้ยาบอกว่าอะไรนะคะ
มาแล้วจะติดใจ
มาแล้วจะติดใจ <laughs> ทะเลดีมากไหนรีวิวให้ฟังหน่อยทะเลเป็นไง
ทรายละเอียด
และ
น้ำใส
น้ำใสทรายละเอียด
น้ำใสมากเลยค่ะทรายละเอียดแล้วก็มีหอยมีชีวิตอยู่ด้วย
โอ้ ว้าว ไหนยาดารีวิวหน่อยสิลูกทะเลที่นี่เป็นไงบ้างคะ
ด้วยยับยับชอบดิค่ะ
อะไรนะคะ
ดีมากจ้า
ดีมากค่ะ โอ้เพื่อนๆมาเที่ยวกันสิคะ
ให้แม่เที่ยวเยอะๆเลยค่ะ
โอ้แล้วเนี่ยไม่ยอมขึ้นแล้วค่ะ โอ้โห โอ้โห เละแล้วค่ะชุด ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดด้วยค่ะ โอเค น้ำมันใสอะทุกคนนะ เนี่ยเห็นไหม ที่มีทรายเดี๋ยวนะให้ทรายมัน ลงก่อนแล้วน้ำใส น่าเล่นมากๆเลย
เล่นน้ำเสร็จแล้วก็มากระโดดแทมโบลีนยักษ์กันต่อเลยค่ะ เล่นของเล่นไปด้วยดูทะเลไปด้วยเพลินมากค่ะ
หลังจากเล่นน้ำทะเลก็ มาเล่นแทมโบลีนยักษ์กันต่อค่ะ และตรงนี้ก็จะมีแบบว่าเป็นของเครื่องเล่นบกนะคะของเด็กๆมีชิงช้ามีปีนป่ายนะคะ สนุกสนานไป อันนี้ยังไม่ได้ลงไอ้สวนน้ำเขาเลยนะคะ เริ่มหมดพลังแล้วค่ะ ตรงนี้ก็แบบมีที่แบบ จิบเครื่องดื่มฟินๆนะคะ เป็นซุ้มตรงนี้มุมถ่ายรูปเขาเยอะมากเลยนะทุกคน ถ้าหากว่าใครที่แบบอยากจะมาถ่ายรูปที่เนี่ยตอบโจทย์นะ แล้วก็คนไม่พลุกพล่านไม่ต้องถ่ายหลบคนมากเลย ตอนเย็นนั้นคิดว่าน่าจะมีคนมารับประทานอาหารด้วย เขามีเวทีตรงนี้ สวยนะ เดี๋ยวเย็นนั้นก็จะ ทานอาหารเย็นที่นี่เลยค่ะ เพราะว่า จะได้ไม่ออกไปไหนไกล ฟีลแบบนี้เลยทุกคนมันเลิศนะ เนี่ย เนาะ นั่งโต๊ะริมทะเลโอ้โหรับทานอาหารทะเลที่แบบ ความ ฟินมากดูสิ เก็บบรรยากาศรอบๆนะคะ ก่อนที่จะมีคนมารับทานอาหาร ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวคิดว่าแดดร่มลมตกน่าจะ เป็นอะไรที่ คนน่าจะเริ่มเยอะ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนลงมาเล่นน้ำทะเลกันแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้พลุกพล่านเยอะมากเหมือนพัทยาอะไรประมาณนี้เนาะ ยาดาทำอะไรลูก เฮ้ยพี่ยาทำอะไรคะ
เล่นโกกันไหม เล่
ทำอะไรคะ
นในโกกันไหมนะ
แล้วคะ
เล่น เดี๋ยวเราเล่นโก ขึ้นทางไหนขึ้นทาง
ตาแล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ ระยอง
อยู่ <laughs> ข้างๆสระนะคะ นี่เลย นี่
ระยองระนองระยา
สระอยู่ตรงนี้ โอเคสระอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้คือข้างๆของห้องพักของเรานะคะ เดี๋ยวพาเด็กๆไปเล่นน้ำก่อนนะคะ ตาเล่นไหม
ไม่เล่น
นั่งชมก่อนนะ โอเค เดี๋ยวพาเด็กไปเล่นก่อน เด็กๆอยู่ตรงไหนนะ สระน้ำแบบน่าเล่นมากทุกคน ยาดา สู้ชีวิต ไม่ไหวแล้วเหรอ สระก็จะมีอยู่หลายสระเลยนะคะ ตรงนู้นก็จะมีสไลเดอร์ด้วย สไลเดอร์ทะเล น้องอยู่ไหนอะลูก อ๋ออยู่นู่น เดียจับน้องหน่อย เดียยาดา ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยาดาเลีย
มีกฎข้อเดียว ไหนมีกฎสองข้อห้ามขึ้นมาห้ามเกาะใครทั้งสิ้น ขึ้นมาห้ามเกาะอะไรทั้งสิ้น หยุดหยุดหยุดใครตกก่อนห้ามหยิบโทรศัพท์30 นาที ไม่จะตก 5 นาที เฮ้ยใครตกต้องโดน
สาม ยังมานี่ อย่าเพิ่งถ่าย ไปน้ำมาแล้วเร็ว มาเร็วก่อนคอไปค่ะ มาเร็วเร็วเร็ว คนนะไปด้วยกันเลย จะโดนอะไรไหมหนึ่งสอง ทุกคนแล้วคือตอนนี้ก็คือเล่นน้ำกันแบบสนุกมาก คือจริงๆสระมันไม่อันตรายนะคะ เพราะว่ามันลึกแค่ประมาณนี้เองทุกคน แต่ว่าเวลาสไลเดอร์มันลื่นลงมา มันสนุกมากแล้วแบบแนนกรี๊ดเลย คือมันแบบ ลงมาเลยอะตรงนู้นก็เนี่ยมีหลายโซนมากเลยทุกคน ข้างในตรงนี้สระไม่ลึกแล้วก็ของเล่นใหม่มากทุกคน ตรงนู้นแล้วก็จะมีตรงแพยางตรงนู้นเนาะที่ว่าเป็นแบบว่าเด็กโตหน่อยตรงนั้น สนุกสนานมากทุกคนค่ะ คือ ถ้าใครมาระยองนะ Serene Phla Resort and Restaurant อันนี้ก็คือต้องจัดแล้วปะคือมันดีทุกคน ดีก็คือดีนะ มีแบบเป็น ห้องข้างบนก็ราคาไม่แพงนะ ประมาณ 2,000 เนาะ แล้วก็เป็นวิลล่าก็มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมด ดีมากทุกคนค่ะแนนคิดว่าโอเคเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณน่าจะ5 โมงกว่า6 โมงแล้วเดี๋ยวจะไปกินข้าวที่ร้านอาหารเขาคาเฟ่เขากันนะคะ หลายโซนมากเลย สไลเดอร์ ของเด็กๆอยู่นะ สนุกไหมคะ
ยอดเลย
อันเล็กๆแต่ตกใจอยู่นะ อ่ะ
ต้องมาเล่นฝั่งนู้น
ค่ะถือ อ่ะ พูดเลย
พูดเลยพูดอะไรดี พูดอะไรดีคนเยอะมาก
ตรงจุดนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์นะคะ ที่จะเป็นสระใหญ่นะคะ ที่เห็นทะเลนะคะ ริมทะเลที่สุด เด็กๆก็สไลเดอร์ลงมาแล้วค่ะ โอ้โห สนุกสนานกันเลย
โอเค
ตรงนี้แนนตื่นเต้นนะแนนกลัวแนนก็เลยไม่อยากเล่นนะคะตรงนี้
ลงเลยลงเลยอะดา
แต่เด็กๆชอบเล่นมากค่ะ ตรงนี้แล้วก็วิวดีๆนะคะ แบบที่นี่มองพระอาทิตย์ตกดินคือสวยมากเลยนี่น้องญาดาก็ลงมาแล้วค่ะ ตรงนี้เลย หลังจากที่เป็นสระนี้นะคะ ก็จะมีสระตรงกลางที่เป็นเหมือนแบบว่าเครื่องเล่นนะคะ ของเขาเยอะๆเลยนะคะ
เป็นไงบ้างคะ สนุก
แล้วก็จะเป็นสระเด็กเล็กนะคะ สนุกมากเลย เสร็จแล้วก็พาคุณตานะคะ มาเดินเล่นริมทะเลกันค่ะ
พ่อเป็นไงบ้าง สวยไหมทะเล
สวยมากเลยไอ้หนูเอ้ย
<laughs> ชูสองนิ้วหน่อย โอเค
ยกขาขวาสิ
เอ้ย อย่าเพิ่ง วิวสวยมาก
ชื่ออะไร แล้วเช้ากูจะได้ยินเลย ชื่ออะไรลุง ชื่ออะไรหายกูตื่นตั้งแต่ตี 1เพิ่งมา2 โมงเลยเริ่มแล้ว
อันนี้คุณพ่อก็เล่าให้ฟังนะคะว่านอนโรงพยาบาลนะคะตอนเช้าพยาบาลก็จะมาถามชื่ออะไรอะไรยังไง
พาชมวิวพระอาทิตย์กำลังจะตกค่ะทุกคน
<chuckles> ครั้งนี้ก็เป็นทริปนะคะ หลังจากที่คุณพ่อออกจากโรงพยาบาลครั้งแรกเลยค่ะ นี่นะคะวิวตอนเย็นเด็กๆก็มานั่งเล่นทรายกันสนุกสนาน แล้วแนนก็จะพาทุกคนไปดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันค่ะ สวยมากๆเลยทุกคนคือแพนกล้องไปใกล้ๆนะคะ ค่อยๆเห็นนะคะ พระอาทิตย์นะคะ ลับฟ้านะคะ แล้วก็ลงไปนะคะที่ภูเขาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมองเห็นพร้อมกันเลยนะคะ แสงก็คือแบบว่าเริ่มสลัวแล้วนะคะ ตอนนี้ ลงไปแล้วค่ะ
พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ สำหรับใครที่กำลังหาที่เที่ยวนะคะ ที่จังหวัดระยองนะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยที่นี่นะคะ Serene Phla Resort Rayong ค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวนั้นจะเป็น Day 2 จะพาไปดูไลน์อาหารเช้าเขาอร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ